สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่เจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้แม่เจ้ยพา FC มาหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้กลับไปแกงก่อนนะคะ หาหน่อไม้ก่อน นั่งก่อนเนาะ เหนื่อยเนาะ หมดแล้วล่ะ ได้แค่นี้ เหนื่อยแล้ว มาหาพา FC มาหาหน่อไม้ก็ได้อยู่นะคะ แต่ยังออกน้อยอยู่ สองสามหน่อ มาหาหน่อไม้นะคะ วันนี้ พา FC เข้ากอหน่อไม้ โอ้ มีแต่หนาม มาหาหน่อไม้ไผ่นะคะ เอาไปหมก วันนี้ลูกชายมา ลูกชายมาพร้อมหน้าพร้อมตากันก็เลยจะมาหาหน่อไม้นะคะ ไปแกงสู่กิน เอาได้แล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้เยอะ มาหาตามสวนมันเรานี่แหละนี่ สวนมันเรามาปลูกเมื่อเช้านี่ ไปหาหน่อไม้ก่อนนะคะ FC ไปหาหน่อไม้ก่อน ฝนก็เหมือนทำท่าเหมือนจะตก โอ้ เนี่ย บรรยากาศ เหมือนฝนจะตก ไปเข้าป่าหาหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ทัน ถ้าฝนตกก็ไม่ทันแล้วนะหาหน่อไม้ หาใกล้ห้วยนั่นแหละมันถึงจะมี แถวแถวนี้มันไม่ค่อยมี ไปหาดูก่อน ไปหาดูก่อน โอ้ ทำไมหนามเยอะขนาดนี้ น้ำเยอะมากเลย โอ้หน่อไม้ไผ่ป่า น้ำมันเยอะแท้ เข้าไปส่องก่อน เข้าไปส่องดู นี่เขาเอาแล้วนะ เขาเอาแล้วเด้เนาะ มันจะออกอีกบ่ มันก็น่าจะออกอยู่เนาะ ฝั่งนี้เข้าไม่ได้ ดูฝั่งนี้ก่อน หน่อไม้ แต่เขาเอาหมดแล้ว เขาเอาหมดแล้วนะ ไม่ได้แล้วล่ะ ยังไม่ได้ซ่อมเลย ก็คงจะพอแกงแล้วล่ะ ได้เท่านี้ก็พอแกงเนาะ หน่อไม้ไผ่ป่า ขุดไม่ได้นะคะ มันเหนื่อย ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไม่ได้เยอะ ยังไม่ได้เยอะ เดี๋ยวจะลงไปทางห้วย <sighs> กินน้ำกินท่าก่อน มันร้อน ไม้ไผ่นี่มันมีแต่หนามหนาม ทางคนมาก็หา จนแปนหมดแล้วนะ ไปค่ะ โอ้ หาขุดหน่อไม้ก่อนนะคะ FC อยู่ตรงนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่เจ้ยไปหาขุดหน่อไม้ก่อน เข้าป่าก็แบบนี้แหละเนาะ ร้อนมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราไปหาตามลำห้วยแบบนี้นะคะ หน่อไม้ถึงจะออกเนาะ นี่ น้ำทำไมมันขุ่นแท้ หายากหาเย็นนะคะ คงจะได้แค่พอได้แกงนะคะ เพราะว่ามันได้น้อยเนาะ ดูหน่อไม้นะคะ เหงื่อเต็ม หาหน่อไม้มันไม่ใช่ลำยากนะ ไม่ใช่ลำ ถ้าไปหาไผ่กิมซุงแล้ว โอ้ย นี่แต่อยากจะได้หน่อนางดินนะคะ มันก็เลย โอ้ย ร้อนมากเลยนะคะ มาหาหน่อไม้ นี่นะคะ กอหน่อไม้มีแต่หนามๆแบบนี้นะคะ FC หนามเยอะแบบนี้แหละ หน่อไม้ไผ่ป่านะคะ เห็นเขาไปขุดแล้วทำไมมันง่ายแท้เนาะ แต่เรามาหา โอ้ ได้พอแกงก็พอแล้วเนาะ ไม่ต้องเอาไปเยอะ เพราะว่ามันร้อนมากเลยนะคะ หาหน่อไม้ นี่นะคะ กว่าจะได้เนาะ เขาก็ต้องเอามีดเอาพร้าถางเข้าไปนะคะ กว่าจะได้ขุดได้เนาะ โอ้ มันเหนื่อยไม่ได้แล้วแม่เจ้ย ได้แค่นี้ก็พอแล้วละ พอได้แกงสู่ลูกเต้ากินนะคะ ลูกมาวันนี้ ลูกชายมาแต่โรงเรียนนะคะ มาแต่ที่ทำงานนะคะ ก็นะคะ อยากจะให้ไปแกงสู่กันกิน ได้เท่านี้ก็ดีแล้วนี่เนาะ นี่ก็ได้ถือว่าได้เยอะนะคะ หน่อไม้ไผ่ป่านะคะ เอาแค่นี้แหละเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ แม่เจ้ยพามาหาหน่อไม้นะคะ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะ พอกินแล้วล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ